สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณพระเจ้าในวันนี้ค่ะเราเข้ามาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในรายการพระคำยามเช้านะคะ พี่น้องที่รักเราทั้งหลายทุกคนที่ รู้ดีว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วก็หลายคนอาจจะไม่เป็นคริสเตียนก็ตามแต่ว่าเรามีเครื่องมือหนึ่งค่ะที่เรามักจะถูกแนะนำให้ได้รู้จักในการที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นก็คือการอธิษฐานนะคะการอธิษฐานเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทรงพลังมากทรงประสิทธิภาพมากที่พระองค์ทรงมอบไว้ให้กับเราทั้งหลายทุกคนที่จะมีสิทธิ์ในการอธิษฐานต่อพระองค์ แต่ว่าน่าเสียดายค่ะหลายครั้งเราก็ใช้เครื่องมือของการอธิษฐานอย่างไม่มีประสิทธิภาพเท่าไหร่ โดยการที่บางครั้งเราก็อธิษฐานแบบผิดๆไม่ว่าจะเป็นท่าทีผิดคือเพื่อตอบสนองกิเลสของตนเองท่าทีที่ไม่ถูกต้องต่อพระเจ้า ในวันนี้ค่ะถ้อยคำของพระเจ้าที่จะชวนเราดูด้วยกัน เป็นท่าทีของการอธิษฐาน ท่าทีของการอธิษฐานผ่านเพลงสดุดีนี้ของชายคนหนึ่งที่เขามีหน้าทีที่น่าสนใจมากๆและก็ข้าพเจ้าเชื่อว่าเพราะท่าทีเช่นนี้ทำให้พระเจ้านั้นยินดีที่จะตอบคำอธิษฐานของเขาชายคนนี้คือดาวิดค่ะ ชายคนนี้เขากล้าเรียกตนเองว่าเป็นคนที่มีใจแน่วแน่ในพระเจ้า เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมสดุดีบทที่แปดสิบหกข้อหนึ่งถึงข้อสี่ในชื่อตอนว่าแน่วแน่ในพระองค์
พระธรรมสดุดีบทที่แปดสิบหก ข้อหนึ่งถึงสี่ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเงี่ยพระกรรณตอบข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ยากจนและขัดสน ขอทรงสงวนชีวิตข้าพระองค์ไว้ เพราะข้าพระองค์เป็นธรรมิกชน ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงช่วยผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้วางใจในพระองค์ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงพระกรุณาต่อข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์วันยังค่ำ ขอทรงให้จิตใจผู้รับใช้ของพระองค์ยินดี ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ตั้งใจแน่วแน่ในพระองค์
พระธรรมสดุดีที่เราได้อ่านนะคะคือพระธรรมสดุดีบทที่แปดสิบหกเป็นส่วนหนึ่ง พระธรรมสดุดีตอนนี้ค่ะเป็นคำอธิษฐานขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านะคะเมื่อศัตรูของดาวิดนั้นกำลังโจมตีเขาอย่างไร้ความปราณี ตอนนั้นเราไม่แน่ใจว่า ศัตรูนั้นเป็นใครนะคะแต่ว่าศัตรูเนี้ยอาจจะเป็นซาอูล อับซาโลมหรืออาจจะเป็นชนชาติต่างๆที่ไม่ยอมรับว่าพระเจ้าทรงแต่งตั้งดาวิดให้เป็นกษัตริย์ หนึ่งแล้วก็เป็นเชื้อสายและเชื้อสายของดาวิดจะได้เป็นกษัตริย์หนึ่งนิดนะคะ นั้นเนี่ยเขาถูกโจมตีอย่างไร้ปราณีแต่ว่าเขามีท่าทีของอธิษฐานที่น่าสนใจก็คือเขาอธิษฐานและเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะฟังเพราะเขาเองเป็นคนที่เป็นคนรับใช้ของพระเจ้าและเขาใช้คำนี้ค่ะคำที่น่าสนใจคือเขาเคลมว่าตัวเองเป็นคนที่แน่วแน่ในพระเจ้า ใจแน่วแน่ในพระเจ้านี้ถ้าดูในภาษาอื่นๆหรือในฉบับอื่นๆนะคะก็อาจจะมีบางฉบับที่บอกว่าใจแน่วแน่นั้นหมายถึงคนที่มีจิตใจที่ยกให้กับพระเจ้าแล้วนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือจะใช้คำในลักษณะว่าเป็นคนที่มอบวิญญาณให้กับพระเจ้าแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยคนที่มีใจแน่วแน่เนี่ยน่าสนใจเป็นคนที่มีท่าทีการอธิษฐานที่เชื่อว่าพระเจ้าจะทรงตอบนะคะ เรามาดูลักษณะที่เราที่อธิบายให้เห็นว่าลักษณะของใจแน่วแน่ในดาวิดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะลักษณะที่หนึ่งที่เราเห็นก็คือในข้อที่หนึ่งเลยนะคะเขาเองนั้นยอมรับว่าตนเองเป็นคนที่ยากจน ช่วยเหลือตนเองไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเราเองนั้นจะมีจิตใจที่แน่วแน่กับใครหรือเราจะยกวิญญาณของเราให้กับใครหรือเราจะยกใจให้กับใครเนี่ยนั่นแปลว่าเรารู้ว่าเราเองไม่มีกำลังมากพอที่จะรักษาใจรักษาวิญญาณรักษาชีวิตของเราไว้ได้จนต้องมอบให้กับคนอื่น ดาวิดเป็นแบบนั้นค่ะเขารู้ว่าเขาเองเป็นคนที่ยากจนยากจนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าไม่มีเงินทองหรือวัตถุสิ่งของต่างๆแต่เป็นคนที่ช่วยตนเองให้พ้นจากภัยอันตรายที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้เลย พี่น้องที่รักเราเองนั้นจะไม่ใช่คนที่ใจแน่วแน่ในพระเจ้าเราเองจะเป็นคนที่ใจแน่วแน่ในพระเจ้าไม่ได้หากเราเองไม่ตระหนักว่าเราเองไม่สามารถช่วยเหลือตนเองให้พ้นจากทุกอันตรายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ ถ้าเรายังมีความมั่นใจเหลืออยู่แม้สักเสี้ยวเดียวเราก็อาจจะไม่ยกชีวิตนี้ยกใจนี้ยกวิญญาณนี้ให้กับพระเจ้าแต่ดาวิดเขาเชื่อจนหมดใจว่าตนเองยากจนไร้ความสามารถไร้ประสิทธิภาพในการดูแลตัวเองจึงยินดีที่จะยกชีวิตให้กับพระเจ้า และลักษณะของใจแน่วแน่ของดาวิดนั้น ได้สำแดงออกมาถึงการที่เขาเรียกตนเองต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าอย่างนี้ว่า เขาเองเรียกตนเองว่าเขาเองเป็นธรรมิกชนของพระองค์ เขาเรียกตนเองว่าเขาเองเป็นผู้รับใช้ของพระองค์เขาเรียกตนเองว่าเขาเองเป็นคนของพระเจ้า เขาเรียกตนเองว่าเขาเองนั้นเป็นผู้ที่วางใจในพระองค์ พี่น้องที่รัก ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครในพระเจ้าถ้าเรารู้ว่าเราเป็นของพระองค์เนี่ย ท่าทีในการอธิษฐานเนี่ยจะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เพราะเราจะมีความเข้าใจพี่น้องที่รักถ้าเราอธิษฐานในฐานะคนอื่นต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าเนี่ย ความมั่นใจความรู้สึกท่าทีต่างๆก็จะเปลี่ยนไปแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราเองเป็นคนของพระเจ้า พระเจ้าจะฟังเสียงของคนของพระเจ้า และถ้าเรามั่นใจว่าเราเป็นผู้ที่วางใจพระเจ้าและมีพระสัญญามากมายที่ยืนยันว่าใครก็ตามที่วางใจในพระองค์พระองค์จะทรงตอบสนองคนนั้น พี่น้องที่รักดาวิดเป็นคนที่ใจแน่วแน่แบบนั้นเขารู้ว่าเขาช่วยตัวเองไม่ได้แต่เขาเป็นคนของพระเจ้าอันนี้คือเขาชัดเจนมากและสุดท้ายสิ่งที่เป็นท่าทีที่น่าสนใจของดาวิดในข้อที่สามที่พูดว่าเขาเองไม่มีท่าทีที่จะหยุดในการอธิษฐาน หลายครั้งหลายคราพี่น้องที่รักเราอาจจะหยุดอธิษฐาน เพราะว่าเราเองอาจจะเริ่มไม่มั่นใจไม่มั่นใจในตัวเองบ้างละไม่มั่นใจว่าพระเจ้าจะช่วยเราได้บ้างละหรือว่าไม่มั่นใจว่าวิธีของพระเจ้าจะดีบ้างละ ด้วยความรู้สึกอย่างนั้นเราก็อาจจะหยุดอธิษฐานไปแต่ดาวิดมีใจแน่วแน่และสำแดงออกมาผ่านชีวิตของเขาด้วยการที่ไม่มีท่าทีในการที่จะ หยุดอธิษฐานเลยเขาจะอธิษฐานต่อไปเขาจะอธิษฐานเรื่อยไปเขาจะหาพระเจ้าเรื่อยไปแม้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขาก็คือศัตรูที่ไม่ปราณีเขาเลยแต่ว่าต่อให้เขาเจออย่างนั้นต่อหน้าเขาเองยังมีท่าทีที่อยากจะอธิษฐานอยู่เรื่อยไป พี่น้องที่รักอยากให้เราเลียนแบบชีวิตของดาวิดด้วยกันที่เราจะมีท่าทีในการเข้าหาพระเจ้าอย่างถูกต้องเป็นท่าทีที่มีใจแน่วแน่ในพระองค์รู้ว่าเราเองต้องการความช่วยเหลือจากพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราเองจำเป็นจะต้องอ่าเป็นคนของพระเจ้าและมีท่าทีที่จะไม่หยุดอธิษฐานเราอธิษฐานในเวลานี้ด้วยกัน ขอบคุณพระเจ้าเวลานี้เราได้ทบทวนตนเองผ่าน พระธรรมสดุดีบทนี้ ขอพระเจ้าเมตตาที่เราจะเรียนรู้ท่าทีของการอธิษฐานแบบดาวิดที่เขาเองมีใจแน่วแน่ตรงไปในพระองค์ เขาไม่ไว้ใจในตนเองเลยแต่เขาไว้ใจในพระเจ้า และเขาเชื่อมั่นว่าเขาเองเป็นคนของพระเจ้าด้วยเหตุนี้เขาจึงไม่หยุดในการอธิษฐาน ขอท่าทีของการอธิษฐานแบบนี้อยู่กับเราเพราะเราจะสามารถใช้เครื่องมือที่พระเจ้าให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพใช้คำอธิษฐานการอธิษฐานที่พระเจ้าทรงให้สิทธินี้กับเราอย่างเกิดผลอย่างดีที่สุดเราจึงอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ในปัจจุบัน ท่าทีในการอธิษฐานของท่านเหมือนหรือแตกต่างจากดาวิดอย่างไร
ค่ะพี่น้องที่รักจากนี้ไปนะคะอยากให้เราเป็นแบบนี้ค่ะเมื่ออธิษฐานจงมีใจแน่วแน่ในพระเจ้า
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ